มอดไม้หมอนช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย บริษัท อีสต์เวสต์ซีดจำกัด ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชตราสอนแดง
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านพี่น้องเกษตรกรเพื่อนๆชาวสหกรณ์ที่รักทุกท่านพบกันอีกแล้วนะครับผมสิริไพบูลย์นุสิริหารครับ
ครับผมหัวหน้าชูชม
ในรายการมอดไม้หมอน
ครับ
ไหนคุณต้นนี่คอยแต่จะหัวเราะผมเรื่อยเลยนะคุณมองไปแล้วคุณจะอำผมหัวเราะผมเลยอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
มาวัน ไม่ มาวันใหม่
ท่านผู้ชมครับคือจัดรายการวันใหม่เมื่อไหร่นี่คุณต้นนี่หัวเราะกับผมตลอดเลยอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ที่ผมทำทรงผมนี่ไม่ใช่ผมทำนะพี่เพราะว่าเอ่อ
ผม ผมตื่นเต้นนะ
คนช่างแต่งหน้าเขาทำให้อ่ะพี่ผมก็เลยโอ้โหผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงเอาเออก็ลองดูเปลี่ยนลุคดูมั่งสักทีว่าจะเป็นยังไงมั่ง
อ่า ผมตื่น อ่า ตื่นเต้นนั่งกับคนหล่อแบบนี้แหละ
นะโอ้โหดีใจมากท่านผู้ชมเออพี่ดวงเดือนเห็นผมเป็นยังไงมั่งครับ <laughs> กระบวนการสหกรณ์เราเดี๋ยวพี่บุญเกิดเห็นว่าอ่าคุณศิลป์ไปทำอะไรมาใหม่อีกแล้วนี่
แต่ดีคุณนะ ถ้ามีห้อยๆลงมาหน่อยนะ โอ้โหโคตรเท่เลย
นะ
<laughs> ห้อยลงมา
นะครับเราก็สนุกสนานกันครับท่านผู้ชมอย่าให้ไปเครียดกันมากมายในเรื่องของการจัดรายการเพราะว่าเรากำลังถกปัญหาและพูดคุยกันในเรื่องของปัญหาในการดำเนินธุรกิจสหกรณ์ที่ณวันนี้เนี่ยที่ไม่ก้าวหน้านี่เพราะอะไรนะฮะจากหลายๆประการที่เราพูดคุยกันมานั่นคือเป็นถ้าหลายๆท่านจะได้ฟังไปด้วยเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเออมันเป็นปัญหาที่มันมีหลายอย่างที่จะเป็นปัญหาในการดำเนินงานธุรกิจของสหกรณ์ให้มีความเจริญอย่างทัดเทียมกับต่างประเทศไปได้ซึ่งหลายๆท่านหลายๆฝ่ายอยากให้เป็น
อืม เมื่อวานเมื่อวานเนี่ยเราคุยในเรื่องของปัญหาเรื่องการแข่งขัน
นะครับ ครับ
นะสหกรณ์เนี่ยเจอคู่แข่งเข้ามาเยอะแยะหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือว่า
ครับ ฮะ
modern trade นะเข้ามานะในเรื่องของความรู้ความสามารถอุดมการณ์หลักการสหกรณ์ที่สมาชิกไม่เข้าใจนะในเรื่องของจิตสำนึกของสมาชิกที่มีต่อสหกรณ์นะ
เรื่องจิตสำนึก อืม ครับ ครับ
ในเรื่องปัญหาเรื่องของการบริหารของฝ่ายอ่าของฝ่ายบริหาร
การบริหารงานฝ่ายจัดการและก็ฝ่ายกรรมการ
เอาเอาฝ่ายฝ่ายฝ่ายบริหารก่อนแล้วกันนะเมื่อวานที่เราคุยกันนะวันนี้อีกปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาของฝ่ายจัดการนะฝ่ายจัดการเนี่ยอาจจะในเรื่องของพนักงานเนี่ยในเรื่องของการบริการอาจจะไม่เต็มที่นะอย่างที่คุณศิลป์เนี่ยเมื่อวานคุยก็
ฮะ อือฮึ ฮะ
ส่วนหนึ่งก็หยิบยกปัญหาเรื่องฝ่ายจัดการเข้ามานะฝ่ายจัดการหลายสหกรณ์นะที่ทำงานไม่เต็มที่นะเพราะมองดูเนี่ยผมยกตัวอย่างนะไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าส่วนหนึ่งหรือเปล่านะอาจจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งก็คือว่า
อือฮึ อือฮึ
มันไม่เหมือนหน่วยงานอื่นนะในเรื่องของการเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่ตำแหน่งนะสมมุติว่าสหกรณ์นะนะมีตำแหน่งไล่ขึ้นมาตั้งแต่เจ้าที่ทั่วไปนะหัวหน้าส่วนหัวหน้าฝ่ายนะผู้ช่วยผู้จัดการจะมาถึงผู้จัดการนะแต่เมื่อไรก็ตามที่ผู้จัดการสมมุติอายุน้อยด้วยเนี่ยมันอยู่ยาวเลยใช่ไหม
ครับ ครับ อือฮึ ครับ ฮะ
แล้วผมเป็นผู้ช่วยผู้จัดการเนี่ยอย่าหวังว่ามันขึ้นผู้จัดการนอกจากไปตีหัวผู้จัดการให้ตายก่อนใช่ไหม
วางยาเลย
เพราะนั้นเนี่ย ความความเจริญก้าวหน้าในตรงนี้มันก็ มีความรู้สึกแล้วนะมันไม่เหมือนหน่วยงานราชการหรือว่าหน่วยงานที่มีตำแหน่งที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะเขายังไปของเขาได้เรื่อยนะ
อือฮึ ฮะ อ๋อแต่อย่างนี้
นั่นคืออันอันเป็นส่วน
ถ้าจะเป็นฝ่ายจัดการก็เป็นอย่างนี้นะคุณต้นขออนุญาตนะฮะถ้าเมื่อสักครู่ที่เราพูดคุยกันสนุกสนานก็คือวางยากันเลยตีหัวให้ตายไปเลยอะไรเงี้ยนะนั่นเป็นการพูดคุยกันเพื่อให้สนุกสนานไปด้วยสิ่งที่สำคัญเนี่ย
ครับ ครับ
ที่คุณต้นพูดมาในเรื่องของตำแหน่งความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่
ครับ ครับ
พอจะสังเกตดูทุกหน่วยงานนะคุณต้นหลายหน่วยงานที่เวลาจะมีเปิดสอบที่ไหน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐเองก็ตาม
ครับ
พนักงานของสหกรณ์เองก็ตามก็ไปสอบเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งหลายอย่างเนี่ยก็เป็นความจิตสำนึกของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในสหกรณ์
ครับ อืม
นะฮะในส่วนหนึ่งละส่วนที่สองที่คุณต้นพูดมาถึงในเรื่องของความไม่เจริญก้าวหน้าอันนั้นใช่ครับเพราะว่าแต่ละ แต่ละท่านแต่ละรายเนี่ย
อืม
กว่าจะเกษียณก็คือพูดง่ายๆยึดหลักก็คือหกสิบปีใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าผู้จัดการเป็นหนุ่มๆหน่อยสักสี่สิบปีหรือสามสิบปีก็อีกตั้งยี่สิบกว่าปี
ครับ ครับ
กว่าจะเกษียณคือถ้าจะรอความก้าวหน้าอย่างนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้อย่างที่คุณต้นพูดแต่สิ่งที่สำคัญถึงเจ้าหน้าที่ของกระบวนการสหกรณ์ไปดูได้หลายสหกรณ์นะคุณต้น
ครับ
ถึงจะเขาไม่มีความก้าวหน้าในเรื่องอย่างนั้นแต่เขามีความมั่นคงในเรื่องของฐานเงินเดือน
ครับ
เพราะว่าการบริหารงานสหกรณ์เนี่ยจะเอาฐานเงินเดือนมาจากของกพ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นฐานอันเดียวกันกับฐานการเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละปีก็มีการพิจารณาขั้น
ครับ
ถึงจะตำแหน่งแค่สินเชื่อธรรมดาแต่ว่าเงินเดือนเนี่ยหรือว่าการพิจารณาขั้นของเขาเนี่ยเงินเดือนของเขาเนี่ยก็จะเดินไปทุกปีปีละขั้นสองขั้นขั้นสองขั้นเงินเดือนก็ขยับขยับขยับจะดูหลายสหกรณ์นะฮะว่า
คือ แต่ผม
ตำแหน่งไม่ใช่เป็นตำแหน่งใหญ่โตแต่เงินเดือนเนี่ยกลับสูงกว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐในบางหน่วยงานด้วยซ้ำไป
อืม
ลองให้ไปดูได้เหมือนกัน
ถ้าแบบนี้ประเด็นนี้ผมแย้งว่ามันไม่ใช่ทั้ง
ฮะ
สี่พัน กว่าสหกรณ์ในภาคเกษตรใช่ไหม
ฮะใช่ไงไงนั่นแหละฮะ
ปัญหาคือถ้าสหกรณ์ไหนที่มีความเข้มแข็งและเจริญเติบโตแน่นอนนะอย่างที่คุณศิลป์ว่านะในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของเงินเดือนเนี่ยมันไปของมันแต่อย่าลืมว่ามันมีสหกรณ์อีกมากที่สหกรณ์เล็กๆนะแล้วแล้วมันมีพนักงานบางคนที่ยังทำอยู่ด้วยใจนะไอ้เรื่องเงินเดือนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถ้าเทียบกันแล้วนะจริงๆแล้วหลายสหกรณ์เมื่อก่อนเนี่ยที่ไม่ได้โดนเรื่องค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทเนี่ยนะพนักงานยอมรับเลยนะว่าบางคนเนี่ยเงินเดือนแบบ
ฮะ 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 อือฮึ ครับ
หาคนเก่งเข้าไปทำงานในระบบสหกรณ์ยากเพราะว่าเงินเดือนน้อยนะอันนี้จริงๆเลยนะเพราะว่าหน่วยงานอื่นๆนะถามว่าจริงๆแล้ว
ฮะ ฮะ
ถามว่าสหกรณ์ถ้าได้พนักงานนะได้เจ้าหน้าที่เก่งๆเนี่ยผมเชื่อว่าสหกรณ์มันก็ไปได้แต่เหตุผลที่ว่าคนเก่งไม่ค่อยเข้าสหกรณ์ก็เพราะว่าในเรื่องของเงินเดือน
ครับ ฮะ
นะถามว่าถ้าผมอยู่สหกรณ์สมมุตินะผมได้เก้าพันนะเอาตามค่าแรงขั้นต่ำเวลานี้เลยนะแต่ถ้าผมไปที่อื่นผมได้
อือฮึ ครับ ฮะ
หมื่นห้าพัน แบบนี้ถามว่าคนเก่งคนนั้นจะเลือกอยู่สหกรณ์หรือเลือกอยู่ที่
อือฮึ
หมื่นห้าพันใช่ไหมเพราะนั้นนี่คือปัญหาแต่ถ้ามันมั่นคงหมดทุกสหกรณ์นะและฐานเงินเดือนมันไปได้หมดทุกสหกรณ์เนี่ยผมก็เชื่อว่ามันไปได้อย่างที่คุณสินว่า
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าความเหลื่อมล้ำของสหกรณ์แต่ละสหกรณ์มันไม่เท่ากัน
นั่นก็คือการทำธุรกิจของแต่ละสหกรณ์ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยความเจริญก้าวหน้าของแต่ละสหกรณ์แต่ละสหกรณ์เนี่ยไม่ไม่เป็นเป็นลักษณะเดียวกัน
นั้น ใช่ อ่า ครับ ไอ้ตัวนั้นก็อาจจะเป็นประเด็นได้แล้วนะประเด็นเรื่องความก้าวหน้าเรื่องฐานเงินเดือนนะแต่ประเด็นเหตุประเด็นหนึ่งก็อาจจะในเรื่องของเส้นสายกันก็ได้ใช่ไหมเพราะระบบสหกรณ์เนี่ยอาจจะเป็นองค์กรอยู่ในท้องถิ่นนะไอ้นี่ก็น้องประธานนะไอ้นี่ก็หลานประธานไอ้นู่นก็ลูกเลขานะเข้ามาทำงานก็มาวางอำนาจบาตรใหญ่นะกูก็ไม่ทำงานเพราะพ่อกูเป็นประธานใช่ไหมกูก็ไม่ทำงานเพราะพี่กูเป็นเลขาอยู่เนี่ย
ฮะ ฮะ อืม อือฮึ อือฮึ ฮะ ฮะ อ่าฮะ
นี่คือปัญหานะมันก็ทำให้ต่างคนต่างไม่ค่อยทำงานนะ
ครับ
มันก็กลายเป็นว่างานสหกรณ์ไม่เดิน
ก็คือพูดง่ายๆ ก็คือเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันทำว่าง่ายๆ
ใช่ อ่าเกี่ยงกันทำ
ถึงเวลาเอาไปดิไม่ไปอ่ะถึงเวลาไปประชุมกลุ่มดิไม่ไป
อ่า อ่าใช่ไหม
นะเพราะฉะนั้นนั่งเทียนเอา
อ่า
ถึงเวลาก็นั่งเทียนเอาไปเร่งรัดหนี้สินดิก็ไปแค่บ้านเดียวทั้งที่ลูกหนี้มีสิบรายไปบ้านเดียวกินต้มไก่เมาเหล้าขาวนอน
อ่า งาน งาน งานไม่จะ งานไม่เจริญก้าวหน้าใช่ไหมเพราะอะไรนะก็เพราะแบบนี้
ฮะ ครับ
พอถึงเวลาเอาเข้าที่ประชุมนะ ก็พูดกันไม่ออกคณะกรรมการพูดไม่ออก
ก็พูดไม่ออกเพราะว่าเป็นเป็นเป็นลูกเป็นน้องเป็นญาติที่สำคัญ
พอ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 มอง <laughs> ใช่ ไปมองหน้าประธานประธานก็ก็เงียบอ่ะช่างหัวปล่อยผ่าน
นะ นั่นแหละมันมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้กระบวนการ
อืม
ของสหกรณ์ยังไม่มีความเจริญก้าวหน้าเพียงพอนั่นนะ
อีกปัญหาหนึ่งนะก็เรื่องปัญหาของการทุจริตนะจริงๆแล้วสหกรณ์เนี่ยก็บอกว่ามันเหมือนเหมือนเหมือนอะไรนะเหมือนเวลาโตเนี่ยค่อยๆโต
ครับ อืม
ใช่ไหมค่อยๆนั่นแต่ว่าพอล้มเนี่ยล้มดังมากเลย
อืม
นะตอนโตนี่โตเงียบๆเงียบๆไปแต่ล้มล้มดังนะ
โอ้กว่าจะโตได้นะคุณต้นกระบวนการสหกรณ์ไม่ใช่โตง่ายๆนะ
แล้ว มันกระทบไงคุณศิลป์นะพอเกิดทุจริตสักหนึ่งสหกรณ์เนี่ยมันคล้ายๆลูกโซ่นะ
ฮะ
ไอ้ผมเป็นสมาชิกสหกรณ์อื่นก็พลอยกลัวไปด้วยนะ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยที่เป็นปัญหานะเราไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วกันอยู่แถวคลองจันทน์นะ
อ๋อสหกรณ์เครดิตยูเนียนนะนะอืมอืม
อันนั้นนะ ใช่ผมคุยกับเครดิตยูเนียนนะในพื้นที่ของจังหวัดประจวบก็มีผลกระทบไง
ฮะ
นะว่าเอ๊ะมันจะเหมือนกันหรือเปล่านะแม้แต่ภาคการเกษตรเองนะสมาชิกเนี่ยยังบางทียังเป็นห่วงเลย
ฮะ คือ ผมจะเล่าให้ฟังคุณต้นเรื่องนี้นะคือพอมันเกิดข่าวขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่ามีสมาชิกสหกรณ์เนี่ยเข้ามาสอบถามผมว่า
กับ กับ อืม
เอ๊ะสหกรณ์เนี่ยถ้าเราฝากเงินไว้เนี่ยจะมีความมั่นคงไหมเขาจะโกงเหมือนกันไหม
อืม อืม
นี่มีจริงๆนะฮะเข้ามาสอบถามผมเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไว้ช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อ
อืม อ่ะโอเคปัญหายังไม่หมดนะท่านผู้ชมนะช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ครับ ครับ
มอดไม้หมอนช่วงที่สองสนับสนุนโดยคูโบต้าพลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับในรายการมอดไม้หมอนเรากำลังพูดคุยกันในเรื่องของการปัญหาที่
ครับ
เหตุที่เกิดปัญหาที่ทำให้ขบวนการสหกรณ์ไม่มีความเจริญก้าวหน้าเท่าที่ควร
ครับ คือ อืม
นะที่
ม
เบรกที่แล้วเราพูดคุยถึงเรื่องของการทุจริต
ทุจริต การทุจริตค้างไว้ว่าอ่า
ที่ผมพูดค้างไว้ว่ามีสมาชิกมาสอบถามผมเพราะว่าเดินไปเนี่ย
ครับ
สมาชิกก็มาสอบถามว่าเอ๊ะเมื่อเกิดปัญหาอย่างนี้แล้วเนี่ยสหกรณ์อย่างอันไม่ใช่สหกรณ์ที่เดียวกันนะคุณต้น
อืม ครับครับ
สหกรณ์ที่อำเภอเนี้ยสหกรณ์ที่เนี่ยที่เราเอาเงินไปฝากเนี่ยจะมีปัญหาไหมเพราะมีเงินฝากอยู่
อืม อืม
สองแสน
อืม
สามแสน อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ละรายเนี่ยไม่ใช่รายใหญ่นะไม่ได้รายโตแต่เพียงแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าไม่ใช่รายใหญ่แต่เงินเขากว่าจะหาได้ถึงแสนเนี่ยมันยากลำบากนะการเกษตรนะ
ครับ ครับ
นั่นก็คือความเป็นห่วงใยพอได้ยินข่าวกระทบตุ้มขึ้นมาเป็นข่าวดังเหมือนคุณต้นว่า
ครับ ครับ
เวลาล้มเนี่ยมันดัง
ครับ
ถึงจะเป็นล้มแค่สหกรณ์เดียวแต่การข่าวลงจะสังเกตไหมฮะหนังสือพิมพ์ลงทุกฉบับ
ครับ ครับ
พอหนังสือพิมพ์ทุกฉบับขายทุกจังหวัดขายทุกอำเภอ
อืม อืม
ขายทุกตำบลขายทุกหมู่บ้านเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ประชาชนเนี่ยที่ได้รับสื่อเนี่ยก็ได้รับไปว่าเอ้าถ้างั้นขบวนการสหกรณ์ไม่ดีนี่
อืม อืม
นั่นก็จะทำให้เห็นภาพลักษณ์ไปอย่างนั้นเลย
อืม
นะฮะแต่ว่าเอ๊ะผมก็แปลกใจว่าเวลาธนาคารเขาโกงกันไปเนี่ยก็มีนะทั้ง
อืม
เอาบัตรไปกดเอยเอาเนี่ยอย่างของคดีอะไรคุณเอ็กซ์อ่ะ
อืม
ไปเปิดทรัพย์สินได้เองอีกอะไรอีกเนี่ย
อืม
ก็ยังมีปัญหาแต่เอ้ยเขาก็ยังไม่เห็นมีความสะเทือนหรือว่ามีความมั่นคงมากมายหรอ
คือภาพของธนาคารเนี่ยนะมันเป็นภาพรวมนะผมผมยกตัวอย่างนะนะธนาคารสักธนาคารหนึ่งเนี่ยมีสาขาเนี่ยโอ้โหค่อนข้างทั่วทั้งประเทศนะก็คือธนาคารเดียวกันนั่นแหละ
อืม อืม หรือว่าตึกเขาใหญ่
อ่ามีสำนักงานใหญ่เนี่ย
ฮะ
ความมั่นคงหรือภาพตรงนั้นที่คนมองเนี่ยยังยัง
ความเชื่อถือ
อ่ายังยังดูดีกว่าแต่นะถ้าเกิดว่ามันกระแสหนักเนี่ยแล้วคนแห่ถอนเงินจากธนาคารนั้นเนี่ยธนาคารนั้นก็อยู่ไม่ได้นะเปรียบเทียบกลับมาที่สหกรณ์นะ
ครับ อืม
สหกรณ์นี่เป็นสหกรณ์เล็กๆนะถ้าเทียบกับธนาคารเนี่ยเทียบกันไม่ติดเลยนะเพราะสหกรณ์ไม่มีสาขาถูกไหม
ครับ อือฮึ อืมอืม
สหกรณ์มีการปกครองที่เป็นอิสระ
ครับ
นะจากตัวของแต่ละสหกรณ์เองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารงานในสหกรณ์หนึ่งนะก็คือใช้ทุนดำเนินงานอยู่ในกลุ่มของสหกรณ์ในสมาชิกนั่นเองนะแต่ถ้าตราบใดก็ตามที่สมาชิกแห่มาถอนเงินแล้วถามว่าอยู่ได้ไหมก็อยู่ไม่ได้
อือฮึอือฮึ ฮะ ครับ นั่นก็คือเป็นปัญหาให้สหกรณ์ได้คลอนแคลน
เทียบ เทียบกลับไปที่แบงก์อะแบงก์ก็เหมือนกันธนาคารก็เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าธนาคารเนี่ยในเรื่องของเงินทุนทุนดำเนินงานของค่อนข้างสูงนะเพราะนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะโอนถ่ายสมมุติมี
ฮะ ฮะ อย่างน้อยๆเขายังมีการทำประกันไว้กับต่างประเทศมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยหลายหลากหลายอ๋อครับ
คือใช่ธนาคารยังมีสาขานะคุณศิลป์นะสมมุติว่าสาขาเนี่ยมีปัญหานะคนในอำเภอนี้แห่ถอนเงินก็ยังโยกเงินจากสาขาอื่นมาได้แต่ถามว่าสหกรณ์อำเภอเนี่ยมีปัญหาเนี่ย
อืม ฮะ ไปแล้วไปเลย
คนแห่มาถอนเงินเนี่ยไปยืมใครล่ะนะยืมพวกยิ่งไม่กล้าให้ไปใหญ่เลยใช่ไหม
ฮะ เหมือนเนี่ยที่เจอข่าวเนี่ยได้ข่าวข่าวว่าจะไปขอ
อืม ก็ไม่มีใครที่ไหนกล้าให้
ยืมหยิบยืมเงินกับเพื่อนฝูงก็เครดิตด้วยกันก็ไม่กล้ายืมฮะให้ยืมเหมือนกัน
ใช่ไหม ใช่เพราะว่าตอนนี้ ในเครดิตยูเนียนด้วยกันที่ไปฝากไว้เนี่ยก็ยัง
ยังเอาคืนเอาเอาคืนไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ชะล่าใจเลยเออเอาคืนไม่ได้อยู่ใช่ไหมเพราะว่าเขามองถึงว่าเอ๊ะสมาชิกเองยังถอนยังไม่ได้เลยใช่ไหม
แล้วเนี่ยคุณต้นสิ่งที่สำคัญท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเราก็อาจจะ
ครับ
มีความคิดหลายท่านอาจจะมีความคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะ
อืม
แล้วเมื่อรู้อย่างนี้แล้วทำไมปล่อยให้มีการดำเนินงานอย่างนี้ไปตั้งแต่เกือบเป็นปีแล้วนะ
อืม
นะฮะถามว่า สมาชิกหรือเขาร้องเรียนไม่ว่าจะเป็นการร้องเรียนด้วยไม่ว่าจะเป็นการยื่นความแจ้งความด้วย
อืม
ก็ยัง ความล่าช้าของการแก้เข้ามาแก้ไขปัญหาของภาครัฐอ่ะอันนี้ส่วนหนึ่งอ่ะ
อืมอันนี้ก็ก็
ก็ก็ก็เข้ามามาเข้ามาช้านะผมก็งงเหมือนกันเงินพูดง่ายๆว่าเงินเป็นหมื่นล้าน
ก็ก็น่าคิดนะก็น่าคิดเหมือนกัน ใช่
เป็นพันล้านแต่เอ๊ะทำไมการเข้ามาช่วยเหลือหรือการเข้ามาดูแลของภาครัฐที่มีหน้าที่บทบาทกำกับดูแลน่ะ
หรือหรือมองว่าเอ๊ะสหกรณ์นี้มีภาพลักษณ์ที่ดีมาใช่ไหมเอ่อมี
อืม
power นะมีเงินหนาเลยไม่ค่อยกล้าเข้าไปแตะต้องเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นสหกรณ์เล็กๆเนี่ยโอ้เข้าไปตุ้มเลย
ฮะ อืม อืม พอถึงเวลาสมมติว่าสหกรณ์เล็กๆท่านผู้ชมครับที่อยู่ทางบ้านฮะสหกรณ์เล็กๆเนี่ยบางทีเงินหายแค่หนึ่งหมื่นหรือสองหมื่นเนี่ย
<laughs> นะ โอ้เข้าไปเต็มเลย
พูดง่ายๆว่ากรมส่งเสริมนี่ดิ้นจะเป็นจะตายแล้วไอ้นี่ทุจริตไอ้นี่โกงไอ้นี่อย่างนู้นอย่างนี้เลยเข้าไปจะถอดถอนกรรมการถอดถอนนู่นเลยแต่นี่เป็นตั้งพันล้านผมยังเห็น
อ่า ใช่ จะ อ่า
นิ่งๆเกือบเป็นเกือบปีอะ
ก็เหมือน
ผมก็ไม่มีความเข้าใจเหมือนกันว่านั่นคือบรรทัดฐานของความเป็นคนของรัฐเนี่ยการเข้าไปแก้ไขปัญหาเนี่ยมันเป็นอย่างไร
อ่า ก็เหมือนกับคนนี้ตัวโตมั้ง
อืม
ไอ้ตัวเล็กๆก็รังแกได้ไงไอ้นี่มันตัวโตไม่กล้าไป
เออนั่นแหละ มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่ากฎ
ไม่กล้าไปผลักออกมันเดี๋ยวมันผลักกลับหงายตึม
นี่ ยิ่งมีคนพูดยิ่งมีคนพูดไว้อยู่นะคุณต้น
<laughs> นะ
มีคนพูดไว้อยู่นะครับท่านผู้ชมว่ากฎหมายเมืองไทยเนี่ยบางครั้งเนี่ย
ครับ
อันนี้คนเขาพูดมาให้ผมได้ยินนะ
ฮะ
กฎหมายเมืองไทยเนี่ยบางครั้งมีไว้ใช้สำหรับคนที่ไม่รู้จักกัน
เหรอ
อืมถ้ารู้จักกันนะไม่ต้องใช้อ่ะ
อ๋อเมืองไทยอาศัยพรรคพวกว่างั้นเถอะ
นั่น ก็เนี่ยเปรียบเทียบไงก็มันเกิดข้อเป็นจริงแล้วเราเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมฟังว่ามันใช่หรือไม่ไงเพราะผมได้ยินมาอย่างนี้ผมก็พูดอย่างนี้
<laughs> เออ เออ พวกใครพวกมันใช่ไหม
ก็ใช่อย่างนั้นหรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้น
อ๋อเหมือนเหมือนที่เหมือนที่เขาดำเนินการอยู่ตอนนี้ใช่ป่ะ
ก็นี่ไงก็ทำให้เป็นปัญหาของกระบวนการสหกรณ์ที่พัฒนาไปไม่ได้ต่อเนื่องไง
<laughs> อืม เออ
ก็คือคนที่เข้ามาจะรวมเงินฝากถ้าสมมุติว่า
ผมว่า เออ
มีการ รับทราบ ปัญหาเหล่านี้ว่าเนี่ยเงินหายไปแล้วนะประมาณแค่ไม่ต้องถึงพันล้านหรอกคุณต้น
เออ ครับ
ห้าร้อยล้านเนี่ยภาครัฐเนี่ยควรจะเข้ามาแล้วดำเนินการดีดำเนินอะไรให้ถูกต้องให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ อืม
แต่นี่กลับกลายเป็นว่าคนของภาครัฐกลัวมาบอกว่าเดี๋ยวไปกระทบนู่นกระทบนี่แล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอเขาฟ้องกลับอย่างนู้นอย่างนี้คนทำเงินหายจะไปฟ้องกลัวฟ้องกลับบ้าเลย
อืม
ผมก็งงเหมือนกันอะไรนักหนาเนี่ย
ครับผมนะปัญหาต่อไปนะในเรื่องปัญหาของภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนะ
ฮะ ครับ ครับ
อันนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะสหกรณ์นะผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นภาค อุตสาหกรรมนะ
อือฮึ
หรือภาคธนาการเงินการธนาคารนะภาคเศรษฐกิจภาคอะไรต่างๆมันได้รับผลกระทบหมดการท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ได้รับผลกระทบหมดนะซึ่งมันหนีไม่พ้นนะแต่ว่าตัวสหกรณ์ก็ต้องปรับนะปรับตัวให้ตัวเองอยู่รอดแต่ผมเชื่อว่านะผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าสหกรณ์นี่อยู่รอด
ครับ ฮะ แต่ แต่คุณต้นเราจะสังเกตดูนะฮะจากเมื่อ
นะ
สภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยถดถอยไม่ว่าจะยุคฟองสบู่แตกใช่ไหมฮะของเมืองไทยก็ได้เห็นแล้วว่าเนี่ย
ครับ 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 ยุคต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งด้วยเนี่ยเอาสภาวะรัฐเข้าไปดูแลในเรื่องของธนาคารหรือทัศน์ต่างๆมากมายแต่กลับกลายเป็นว่าสหกรณ์เนี่ยยังอยู่แบบสง่าผ่าเผยอยู่เลย
นะอ่า อืม อืม
ไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของเศรษฐกิจฟองสบู่แตก
อืม
นี่ก็ทำให้เห็นได้ว่าเนี่ยความมั่นคงมันแตกต่างกันแล้วนะ
ก็ระบบเศรษฐกิจของสหกรณ์มันก็พึ่งตนเองช่วยเหลือซึ่งกันและกันไงนะเพราะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ไปพึ่งถามว่ามันอาจจะพึ่งบ้างนะในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของการส่งออกเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่โดยหลักของสหกรณ์เนี่ยมันจะพึ่งตัวเองเป็นหลักอยู่แล้วนะ
ครับ อือฮึ ครับ ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ณวันนี้ปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยพูดง่ายๆเศรษฐกิจเราเนี่ยกำลังคลอนแคลนอยู่ไม่ค่อยดีอยู่แล้วละอ่ะหรือว่าคุณต้นว่าดี
ครับ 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 ไม่ดีอะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้ก็แสดงว่าระบบที่จะทำให้สังคมไทยอยู่ได้เนี่ยก็คือเศรษฐกิจเศรษฐกิจแบบพอเพียงก็คือในแบบของรูปแบบสหกรณ์
ครับ ครับ ครับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาครัฐหรือรัฐบาลเองเนี่ยควรจะเข้ามาดูแลภาคสหกรณ์ให้มากกว่านี้ทั้งๆที่นะฮะ
ครับ อืม
ในรัฐธรรมนูญก็ได้เขียนไว้เลยนะฮะว่าควรเข้าไปส่งเสริมใช่ไหม
ครับผมอ่านั่นคือปัญหาต่อไปเลยที่คุณศิลป์พูดนะก็คือปัญหาที่ไม่ได้รับความสนใจใส่ใจจากภาครัฐ
ฮะ อืม
นะในระบบสากล
ฮะ
นะสังเกตดูนะจริงๆแล้วผมมองแบบนี้นะการช่วยเหลือชาวบ้านจริงๆนะ
ฮะ
ผมว่างบประมาณเนี่ยไม่ต้องไปลงอบตมากหรอกผมว่าเอาให้สหกรณ์เนี่ยที่ช่วยเหลือในเรื่องของเศรษฐกิจการประกอบอาชีพหรืออะไรก็แล้วแต่ผมว่าลงไปที่สหกรณ์ดีกว่านะไอ้พวกอบตอบตเนี่ยนะเอาไปดูแลในเรื่องสาธารณูปโภครถถนนน้ำอะไรแบบนี้ดีกว่า
ก็เห็นกว่าเพราะว่าณวันนี้ใช่ ใช่ใช่ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมลองดูได้เลยฮะ
นะ
การที่เข้าไปดูในในเรื่องของเศรษฐกิจของชุมชนในเรื่องของศูนย์สังเกตศูนย์ชุมชนโอท็อปของแต่ละตำบลแม่
ครับ ใช่ จริงๆพวกนี้ลงไปที่สหกรณ์เลยผมว่าเยี่ยมกว่านะใช่ไหม
เอออย่างเงี้ยเพราะว่าศูนย์อย่างนั้นนะท่านผู้ชมลองขับรถไปดูบ้านท่านก็ได้ฮะวนๆซ้ายวนขวาดูศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปแต่ละตำบลน่ะ
อืม อืมคือในเรื่อง
เจริญหูเจริญตาดีแม่
ในเรื่องของการประกอบอาชีพชีวิตความเป็นอยู่เศรษฐกิจอะไรเนี่ยนะภาครัฐเนี่ยควรจะทุ่มงบประมาณไปทางผ่านไปทางสหกรณ์
ฮะ ครับ ครับ ให้ให้หน่วยงานที่เขาถนัดแล้วเขาก็ประกอบกับอาชีพอย่างนั้นนั้นอยู่แล้วเป็นผู้ดูแลไปสนับสนุนต่อไป
ครับอืม ใช่ ใช่
แต่ณวันนี้ก็มาให้อบตส่งเสริมมันก็ก็เป็นการแบบพูดง่ายๆคุณต้นก็คือพูดง่ายๆว่าให้ส่งเสริมสนับสนุนท้องถิ่นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ในเรื่องของอาชีพนั้นๆก็คือถ่ายเทไป
อืม แต่อบตไม่มีความชำนาญไงผมมองดูใช่ไหม
ก็นั่นเลยเขาชำนาญในเรื่องของการก่อสร้าง
ครับอ่า
ในเรื่องของการซ่อมแซมบำรุงอะไรเงี้ย
อ่า คืออบตเนี่ย
ปัญหาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าของของชาวบ้านอะไรเงี้ยอืม
ก็ก็ดูแลแนวแนวแบบนั้นไปไงใช่ไหมดูถนนหนทางน้ำไฟสว่างเนี่ยแต่พอเรื่องเศรษฐกิจนะเรื่องชีวิตความเป็นอยู่เรื่องการประกอบอาชีพเรื่องเกษตรกรรมเนี่ย
ฮะ ฮะ
ให้สหกรณ์ดูแล
ให้มาอยู่ในฐานของที่เขาอยู่
อ่าใช่ไหม
มันจะได้ตรงตามจุดตรงตามเป้าว่างั้นเถอะไม่ผิดเป้า
ใช่ ใช่
อืม
นะฮะ
เพราะฉะนั้นคือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยภาครัฐเขาอาจจะมองว่าเออให้หลายๆหน่วยงานช่วยกันดู
นะและปัญหาสุดท้ายนะที่เรารวบรวมได้ก็คือในเรื่องปัญหาของแต่ละสหกรณ์เองนะอาจจะในเรื่องของพื้นที่ตั้งนะอาจจะอะไรทำลำเล
ครับ ครับ ทำเลไม่เหมาะสม
ทำเลไม่เหมาะสมนะ
ฮะ
หรือว่า มีคู่แข่งนะไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วสมาชิกลดน้อยลงไปเรื่อยๆไปเข้าที่นู่นที่นี่อยู่ตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะ
ฮะ ครับ ครับ ฮะ
ปัญหาอะไรเรื่องไม่เป็นเรื่องบ้างแต่ละสหกรณ์นะซึ่งปัญหาจุกจิกพวกนี้นะมันมันเกิดเฉพาะแต่ละสหกรณ์ไปนะซึ่งสหกรณ์นั้นๆก็ต้องไปปรับต้องไปมองตัวเองนะไปปรับบางทีเนี่ยเชื่อไหมสหกรณ์เนี่ยไม่ยอมปรับตัวเอง
ฮะ ครับ อืม
นะ อาคารเก่าก็เก่าอยู่อย่างนั้นแหละใช่ไหมแล้วถามว่าใครอยากจะมาทำธุรกิจด้วยใช่ไหมสหกรณ์ก็ต้องไปปรับตัวเองนะไปปรับภาพลักษณ์ให้มันดูดี
อืมฮึ ฮะ ครับ สังเกตดูสิคุณต้นธกส
นะ อ่า
เห็นไหมธกสจากเมื่อก่อนเนี่ยภาพลักษณ์เป็นไงเดี๋ยวนี้ภาพลักษณ์ธกสเขาเป็นยังไงนี่
ใช่ เหมือนกันเลยธนาคารทุกธนาคารเห็นไหมเปลี่ยนสีนู่นสีนี่เปลี่ยนสีไปเรื่อยนะตัวสหกรณ์แต่ละสหกรณ์ก็ควรกลับไปดูตัวเองนะ
อืม ฮะ อืม
อาจจะย้อนถามโอ้โหคุณบ้านตัวเองคุณเป็นแบบนี้แล้วใช่ป่ะใครอยากจะไปเข้าบ้านคุณนะใช่ไหม
ครับ
มันต้องทำบ้านให้ดูดีใช่ไหมให้มันเออเข้าไปแล้วมันน่าเข้าใช่ไหมการต้อนรับไปดูเรื่องของพนักงานการพูดจาใช่ไหม
ครับ ฮะ
สมาชิกนะเป็นยังไงนะเราก็ต้องไปดูแลนะคือปัญหาพวกนี้มันจริงๆมันปัญหาภายในของสหกรณ์แต่ละสหกรณ์ต้องไปปรับนะ
เอาละ อืมคุณต้นนั่นก็คือปัญหาของการดำเนินงานสหกรณ์ที่ไม่มีความก้าวหน้าเท่าที่ควรเพราะอะไรนั่นแหละ
ครับ อืม อืม
เราได้ถกเถียงให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับทราบไปด้วยกันละเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาหมด
ครับนะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาคุยว่าจริงๆแล้วสหกรณ์เนี่ยมันยังพัฒนาได้อีกเยอะสหกรณ์ไทยยังทำอะไรได้อีกเยอะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันครับสำหรับวันนี้นะเวลาหมดนะเราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ